สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามมื้อเช้ามื้อเที่ยงนะครับ หลังจากที่ เมื่อวานได้ลงคลิปสู่พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็เลยได้ มีเวลาว่างนะครับ หลังจากที่ไปรับพระภิกษุสงฆ์เพิ่นมาเพื่อสิ มาถวายภัตตาหารเพลอยู่บ้านแม่ใหญ่ นะครับ ซึ่งได้สูญเสียแม่ใหญ่มื้อนี้เพิ่นสิเอาลงป่า นะครับ พี่น้องก็เลยว่าขออนุญาต เฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ บ้านเฮานะครับ เป็นบรรยากาศบ้านเฮานะครับ พี่น้องครับ เป็นแบบบ้านๆสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่า คันมีงานศพ ลางบ้านก็สิคือกันอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็คือว่านั่นล่ะนะครับ เพราะว่ามันก็ โรคภัยไข้เจ็บมันหลายนะครับ แต่ว่า เพิ่นก็มีอสมมีหยังมา ดูแลอยู่ก็มีตั้งแต่บ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องนะครับ คนบ้านเดียวกันนี่ล่ะนะครับ มาซอยกันบ้านอื่นก็บ่ค่อยมีปานใดดอก นะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ต้องการ มาตรการอยู่นะครับ ป้องกันมาตรการอยู่นะครับ พี่น้อง นี่ก็คือบรรยากาศ โดยรวมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวจะได้ลงวัด นะครับ จังสิพาไปเบิ่งมื้อนี้ นะครับ มี สิ่งที่ ประหลาดใจของจารย์หลอย นะครับ เพราะว่า ได้ยินว่าอยู่วัดเพิ่นไปตั้งไว้ เพราะว่าบ้านจารย์หลอยบ่มีเมรุเนาะพี่น้อง เป็นสองกองฟ้อน เป็นกองฟ้อน เพราะว่า มีสองศพนะครับ พ่อใหญ่บ้านใต้กับแม่ใหญ่ แม่นายพรานเยี่ยมนะครับ เป็นสองศพพี่น้องเพิ่นเลยตั้งกองฟ้อนคู่กันเดี๋ยวจารย์หลอยสิลงไปถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก นะครับ ตอนไปส่งพระ นะครับ ไปส่งพระอยู่วัดเดี๋ยวจังสิเลาะไป เบิ่งนำเพิ่นนะครับ ว่าหม่องสถานที่ นะครับ สิอันประชุมเพลิงนะครับ สิประชุมเพลิงอยู่พุ่นนะครับหม่องเพิ่นสิเผานั่นล่ะพี่น้องเดี๋ยวสิไปไล่ให้เบิ่ง นะครับเดี๋ยวสิไปไล่เลี่ยงให้เบิ่งว่าเป็นจังใดจังใดนะครับพี่น้องเนาะเอาแต่คลิปนี้เบิ่งบรรยากาศ นี่ล่ะในงานนะครับก็มีแต่บ้านเจ้าของนี่ล่ะพี่น้อง นะครับ100กว่าหลังคาเรือนทางนี้ก็สิเป็นทางแผนกแม่ครัวนะครับเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ นะครับกินข้าวกินน้ำกันทั้งในแม่ครัวนะครับพี่ทั้งพี่ นะครับ ทอดไก่ทอดหมู นะครับ แผนกแม่ครัวแผนกแม่ครัว ทอดไก่ทอดหมูเนาะอันนี้แม่นหมูเนาะตัวนี้เนาะป้าดโถ
หมูหมู
ทอดไก่ทอดหมู นะครับ กับข้าวกับน้ำสำหรับแผนกแม่ครัวเฮาทั้งนี้ก็ซับอย่างเดียว
มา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 สับกันมาหิมาหิมามาสับมาสับนี่
มาพี่น้องมาว่าซั่นว่า
เฮ้ยหามันเดี๋ยวจะไปเถ่าเขากล่อง
<laughs> เนี่ย
มาหิมามาสับเด้อทำบุญนำกันเด้อหิมา
ครับ ซับเด้อซับเด้อเพิ่นว่า
สับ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 
ปิ้งหยังทั้งนั้น
ปิ้งหมูก็ทอดปิ้งหมูไว้รับอันอาจารย์มันค่ะ
โอ้ โอ้ปิ้งหมูกับทอดปลาทู ห้วยปลาทูยังมาขึ้นหน่อย
ท่านผู้ใดบ่จานบ่ได้กินเด้อพี่
ปลาทูบ่เนี่ย โอ้ มันปลาเป็นปลากระป๋องอะไรเดียวเนี่ย ปลาแมคเคอเรล ทอดปลาทู ถ้าพระเพิ่นสารเพี้ยนแล้วจังสิได้กลับไปส่งอยู่วัดอีกพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งกองฟ้อนมื้อนี้มีสองกองฟ้อนบ้านจันลอยบ่มีเมียม นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคลิปต่อไปนะครับแต่ว่าคลิปนี้ก็ขออนุญาต พามาเบิ่ง นะครับ การตุ้มโฮมของบ้านเฮานะครับการซอยงาน นะครับบ่ว่าสิเป็นงานศพงานบวชงานแต่งงานหยังพี่น้องเพิ่นก็สิมาตุ้มโฮมกันจังซี่ล่ะนะครับ กะบ้านอื่นบ่ค่อยมีพี่น้องเอาแต่บ้านเฮาเนาะเพราะว่า ทางด้านอสม.เพิ่นก็คัดกรอง นะครับนี่ก็คือว่าเอาเฉพาะบ้านเฮา นะครับพี่น้อง โอ้ตับหวานบ่ทั้งนั้น ปาดนี่แม่นี่แม่
สอบละ29
บีพกบีพก ผู้ใดพกกัน โอ้ยายอ้อยพกบ่ปาดบีพกแม่ บีพก พกใส่แอวอันตานมาฝากผัวได้เนาะ ทางนี้ก็สิแม่นสมาคมทางอสม.เพิ่นสันตัว ผู้เพิ่นดูแลก็คือประธานอสม.ประธานแก้ว ก็แต่ว่าก็มีแต่บ้านเฮาล่ะเนาะบ้านอื่นบ่มีดอก เพราะว่าบ้านอื่นเพิ่นก็บ่ค่อยมาเพราะเฮาต้อง อันนี้ก็บ้านเฮานั่นล่ะ แม่มันหยังเนาะบาดนี้เนาะ บาดเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันหยังเนาะบาดนี้เนาะ หญิงหญิงสวัสดีค่ะ โอ้ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังพระเพิ่นสวดอยู่ พระเพิ่นสวดอยู่ สวัสดีค่ะน้อง
ติดตามช่องบอลล่าชาแนลด้วยนะคะ
น้องอะไรคะเนี่ยน้องอะไรเนี่ย
น้องบอลล่าค่ะ
น้องพอลล่าโอ
ค่ะ
้ มีช่องเป็นของตัวเองด้วยเหรอ
มีช่องด้วยค่ะบอลล่าชาแนลค่ะ
พอลล่าชาแนล มีผู้ติดตามเยอะหรือยัง
ค่ะ ยังไม่มีเลยค่ะ
ว้ายมาสร้างว่าแต่เปิดมาจักปีแล้ว
เขาจะเปิดในเดือนกว่าค่ะ
โอ้เปิดได้เดือนกว่าเปิดได้เดือนกว่าเพราะท่านมีผู้ใดติดตามจักคนพี่น้องครับฝากไปติดตามเพิ่นแล้วพอลล่าชาแนลแม่นบ่
บอลล่าชาแนลค่ะ
เฮ็ดหยังแน่คลิปน่ะเฮ็ดหยังแน่
คลิปกินคลิปเต้นค่ะ
คลิปกินคลิปเต้น
แมนค่ะ
เต้นก็สิเข้าท่าอยู่แน่เนาะมันสิคือหางเคียงแน่ในเนาะ คลิปเต้นนี่สิคืออยู่ โอ้คลิปกินคลิปเต้น
ใช่ค่ะ
โอ้เดี๋ยวจะเข้าไปดูเดี๋ยวจะเข้าไปชมเนาะ
โอเค
น้องพอลล่าชาแนล
บอลล่าชาแนลค่ะ
อ๋อคลิปกินคลิปเต้น มีสองอย่างใช่ไหม
สองอย่าง
โอเค เอาเดี๋ยวไปติดตามเดี๋ยวสิไปเข้าไปซ้อมมึงเด้อคันพี่น้องแฟนคลับ FC เบิ่งคลิปนี้นะครับคันมี FC ติดตามแสดงว่าไปจากช่องจันลอยเด้อเพราะว่าพอท่านมีจักคนแม่นบ่
แมนค่ะ
เอาโอเคน้องพอลล่าชาแนล บาทนี่คืองามแต่ละ ประจำทีมงาน
ใส่ กับ
พูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะเพิ่นแอกพูดน่ะ เป๊ะเวอร์5 4 3 2 1
ไปย่านลื่นไปข่อยโพดน้ำแน่
ไปดูไปโพสใส่กันดูแมวอสม5 4 3 2 1
จักไปสิกินน่ากินบ่ลง
ยืดข้อขึ้นยืดข้อขึ้น โอ้ยเนาะ ตายแล้วได้บัดเนี่ยอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังพระเพิ่นสวดมนต์อยู่เอาขึ้นเก้าอี้เอา นี่บัดเนี่ย ปาดตัว พ่อของแปลกในงานศพพี่น้องครับ พ่อของแปลกในงานศพพี่น้องมาเนี่ย
ติดตามไลฟ์กับตอนนี้
นี่ล่ะนี่ล่ะคนพี่น้องสิไปติดตามเจ้ากับตอนนี้ล่ะ เอา
แม่เราเด้อค่ะ
แม่เล่าโอ้อยู่หันบ่เล่านั่นบ่เล่าข้าวเปลือกนะบ่
ค่ะ
เอาโอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้องพอลล่าน้องพอลล่านะครับ ประจำหมู่บ้าน เบิดบ้านจะร้อยกับ เบิดบ้านจะร้อยกับมีกระเทยผู้เดียวนี่ละนะครับโอ้เมื่อนี้ลงมาหาแม่ครัวนะครับซอยกันผู้ละไม้ผู้ละมือ นะครับ เบิดบ้านน้องคุณก็มีกระเทยผู้เดียวนี่ละ พอได้เบิ้งได้แย่งกันไปลูกสาวพอลล่าไปเฮ็ดงานซอยเพื่อนมาเลยลูก จับหันจับนี่ว่างในกระเป๋านั่นเพราะมันจะมือไฮโลเว้ย ถือใจหลาย ถือใจหลาย แม่เล่าว่าจันว่า เล่ากับเปลือกแล้วแนวนี่ <laughs> เอา ย่างมาหาทางพี่ก้อนบาทนึง นี่ นะครับพี่น้องพันเยี่ยมกำลังโกนหัวพี่น้องครับเอ้า พี่น้องแฟนครับ FC เฮานะครับเป็นจังไดล่ะ
ตะไคร้สองตัวตายโคโล
คือเป็นจังสั้น
มันลายหัวมันห่อนเลย
เอ้ยเนาะ เป็น
ตกหลุม ตะไคร้ตกหลุม
โอ้ย เอาไปมามันปวกกินหัวเว้ย พี่น้องแฟนครับ FC มันก็แสดงความเสียใจกับ
ขาดนาที
พานเยี่ยมนำนะครับที่ได้สูญเสีย นะครับ มารดาหรือว่าคุณแม่นะครับก็เอานี่แหละครับสัจธรรมโลกมนุษย์นะครับเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติเพิ่นว่า นะครับ
กินบ่เขาเจ้าให้เขา
เอาเลยเด้ นายพันที่เพิ่นกำลังสิโกนหัวนะครับก็สิได้บวชจูงแม่ นะครับเอา ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับ FC นั่นละนะครับที่ให้กำลังแรงใจ สำหรับพันเยี่ยม นะครับ มื้อนี้ก็สิได้ลงป่า แต่ว่าสองกล่องพุ่นเด้เพิ่นจัดไปอยู่สองกล่องพุ่นยังว่าโอ้ย
แต่ว่าทางโค้งเพิ่นลงก่อน
ทางกล่องลงก่อนอยู่แต่ว่ากัดสองกล่องไหม
มีสองศพ
สองศพแต่ว่าเพิ่นสิได้เผาทั้งพุ่นก่อนจังมาเผาทั้งพี่
บอกคนแรกผู้ตายไปก่อน
แม่นบอกอยู่เมื่อวานในคลิปเมื่อวานบอกเพิ่นอยู่แต่ว่าสิพาเพิ่นไปเบิ่งวัดอยู่ดอกแล้วลงไปส่งพระจังหน่อยสิพาไปเบิ่งอยู่ นะครับว่าเพิ่นทั้งเฮ็ดของฟ้อนของหยังอยู่เอาใส่ละทาอิหยังก็ได้นี่ โอ้ยเนาะ
ห่อนห่อนตาลายหัวแต่เช้า
เอายาวๆก่อน โอเค นะครับ นี่ละ บ้านเฮานะครับพี่น้อง ยามเกิดแก่เจ็บตายก็เบิ่งแยงกันไปจังซี่ล่ะนะครับ เว้าหยังกะบ่ได้แล้ว ลางเทื่อก็ดีเนาะ มันจุก ลางคนกะ อันนี้ ลางคนมันก็จุก มันตันจะรอคาคอนะครับ ก็บ่มีผู้ใดอยากสูญอยากเสียดอกพี่น้อง นี่ เนี่ย เครื่องเสียงตู้ลำโพงของเสี่ยวน้ำ เพิ่นก็ได้บุญได้ผลานำนะครับ
ตเถวาหัง มะริสสามิ นัตถิเม
เพราะว่าได้เอาของเพิ่น ได้เอาตู้เครื่องเสียงของเสี่ยวน้ำที่มอบให้แต่พุ้นละนะครับ เอาลงมาซอยงานเพิ่นนะครับ พอได้ให้พระสงฆ์เพิ่นได้สวดนะครับ แล้วก็ให้พี่น้องป้องปายเฮาครับ ได้ยินเสียงนำกันนะครับ ผู้อยู่ไกลๆก็จะได้ยินเสียงนำนะครับ แม่ครัวทางพุ้นก็ได้ยินเสียงมาฮอดพี้นะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้องนะครับ อีกจักหน่อยก็เดี๋ยวสิลงไปทางวัดนะครับ